ความเต็มใจเลยนะคะ ท่านผู้ท่านรองผู้ว่าก็ได้บอกไปเยอะแยะแล้วนะคะรวมทั้ง ท่านวัฒนธรรมจังหวัดก็ได้แจ้งไป นะคะส่วนโตโยต้าเนี่ยโตโยต้าเชียงรายก็อยู่คู่กับเชียงรายมาห้าสิบกว่าปีแล้ว นะคะเราคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณลุงชัยก็เกิดอยู่ที่นี่และลูกๆดิฉันก็เกิดที่นี่ด้วย นะคะก็หวังว่า จะได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเจ็ดร้อยห้าสิบปีของจังหวัดเมืองเชียงรายนะคะกิจกรรมในรายละเอียดของงานกอดบุญเนี่ยนะคะก็คือเราร่วมกับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะคะที่จะจัดขึ้นในวันที่หนึ่งนะคะแล้วก็มีแถมท้ายด้วยในวันที่สองนะคะในงานของ Vios We Love Festival นะคะ ในรายการนี้ก็ยังมีนะคะอย่างสมมติว่าทุกท่านที่ไปนะคะก็ได้ทดลองขับนะคะทดลองขับรถเรามีรถให้แล้วก็มีหลายๆรุ่นด้วยไม่ใช่เฉพาะ Vios นะคะอันที่สองก็คือ มีจับรางวัลนะคะ ในงานด้วยแล้วก็ที่อีกอันนึงก็คือมีลุ้นรับจี้ทองคำรูปหัวใจนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมที่แข่งขัน ดนตรีชิงรางวัล สองหมื่น บาทของของเยาวชนนะคะยังไงก็ฝากบอกเรื่องนี้ด้วยนะคะเรายังมีกิจกรรม แล้วก็ มีถึง เรื่องเครื่องดื่มอาหารเราก็มีฟรีตลอดงานเป็นอย่างเช่นทุกงานที่เราเคยทำอยู่และที่สำคัญที่เป็นไฮไลท์ของงานก็คือเรื่องของการกอดบุญนะคะ คือความรักอย่างที่ท่านวัฒนธรรมบอกนะคะแสดงได้ ได้หลายอย่างนะคะแล้วก็แต่ตอนนี้เราอาศัย จุดตรงนี้นะคะแล้วเราก็ คิดว่าเชียงรายเนี่ยตอนนี้เป็นสีม่วงหมดแล้วนะคะเราอยากให้เป็นสีม่วงหมดเลยทั้งจังหวัดเลยนะคะแล้วก็รวมใจกันเพื่อที่จะ ทำบุญหรือว่าหาเงินเข้ากับกองทุนตัวนี้นะคะไม่ใช่เป็นเฉพาะโตโยต้าเชียงรายเท่านั้นเองแต่อยากจะให้เป็นการที่มาของเงินก้อนนี้อยากให้เป็นที่รวมของคนเชียงราย เยอะๆเลยนะคะทั้งหมดและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะคะที่ที่ถึงได้มา พบกับ ท่านทุกคนเนี่ยท่านทุกท่านเลยนะคะว่า มันเป็นสิ่งที่ท้าทายมากเลยที่โตโยต้าบอกว่าถ้า จังหวัดไหนนะคะมีคนกอดได้มากที่สุดนะคะก็จะมอบเงินสมทบอีกหนึ่งล้านบาทนะคะให้กับจังหวัดนั้นนะคะ